ความเชื่อหลังความตาย 49 วัน ตายแล้วเป็นอย่างไร ชีวิตหลังความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่รู้ว่าตายแล้วจะได้ไปไหน ยังหาคำตอบที่ยังชัดเจนไม่ได้ แต่ในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวเอาไว้ว่า คนทำดีได้ขึ้นสวรรค์ ส่วนคนทำชั่วนั้นต้องตกนรก แต่ในทุกวันนี้คนทำชั่วเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย น่าตกใจทีเดียว วันนี้มีข้อมูล 49 วันหลังความตาย ว่าตายแล้วไปไหน ทำไมคนตาย 7 วันไม่รู้ตัว เพราะอะไร มนุษย์และสัตว์ไม่ได้สิ้นความตายเพียงแต่ร่างกายใช้งานไม่ได้ แต่วิญญาณนั้นยังคงอยู่ ไม่ได้บังคับร่างกายแล้ว แต่วิญญาณจะไปสวรรค์หรือนรกภูมินั้น ขึ้นอยู่กับการกระทำต่างๆ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ 1. ตอนตายใหม่ ถ้าหากสีหน้าปกติ ร่างกายอ่อนนิ่ม สีหน้าเหมือนคนมีชีวิตอยู่ เนื่องจากได้บรรลุธรรม ดวงวิญญาณจะไปสู่สุคติ 2. ตอนตายใหม่ๆ หน้าตาซีดผาด เหมือนคนตกใจ แสดงว่าวิญญาณได้ตกลงสู่นรกแล้ว 3. ตอนตายใหม่ๆ ร่างกายแข็งทื่อ หน้าตาน่ากลัวเพราะความตกใจ บางคนจะกรีดร้องเสียงคล้ายสัตว์ คนเหล่านี้จะไปเกิดเป็นสัตว์4ชนิด สังเกตได้จากตา หู จมูก ปาก ตาจะมีน้ำตาออก หูจะมีขี้หู จมูกจะมีน้ำมูก ปากจะมีน้ำลายฟูมปาก เป็นทวารที่ไม่สะอาด4ช่องทาง เมื่อจิตวิญญาณออกทางนี้ก็จะได้เกิดไปเป็นสัตว์4ประเภท ตายแล้วไปไหน ตาชอบดูสิ่งเหลวไหล ลุ่มหลงในรูปต่างๆ คนเหล่านี้เวลาใกล้ตาย ดวงตาจะเบิกกว้าง จะไปเกิดเป็นสัตว์ปีก หูชอบฟังเรื่องเหลวไหล เรื่องซุบซิบนินทา คนเหล่านี้เวลาตาย หูจะชันขึ้น จะไปเกิดเป็นสัตว์ที่เกิดจากครรภ์ เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย จมูก ชื่นชมกลิ่นคาวโลกี เช่นเงินทอง สุรา นารี การพนัน ชื่อเสียงลาภยศ และค่านิยมที่ผิดศีลธรรม ก็จะไปเกิดเป็นแมลง มด ยุง แมลงวัน เป็นต้น บาปหนักมาก วิญญาณจึงถูกตีเป็นเศษวิญญาณ ปาก ชอบพูดเรื่องเหลวไหล พูดนินทา พูดวิจารณ์ไปในทางที่แย่ พูดกล่าวร้ายป้ายสี ด่าคำหยาบคาย คนเหล่านี้เวลาตายปากจะอ้าค้างอยู่ตลอด จะไปเกิดเป็นสัตว์น้ำไปอยู่กับรสชาติที่โสโครกและสกปรก วิญญาณเมื่อออกจากร่าง วิญญาณจะไปไหน ดวงวิญญาณที่ออกจากร่างในตอนแรก จะวนเวียนอยู่ที่บริเวณนั้น พอได้สติก็จะมีท่านมัจจุราชทำหน้าที่มานำทางเอาวิญญาณของมนุษย์ หรือสัตว์ที่ชะตาถึงฆาต พาไปยังยมโลก เพื่อตรวจสอบบาปบุญ คุณงามความดีความชั่ว ในขณะที่มีชีวิตอยู่ วิญญาณบาปจะถูกนำตัวไปส่งนรก8ขุมใหญ่ แต่ละขุมแบ่งย่อยขุมละ36แห่ง แต่ละแห่งมีการลงทัณฑ์และทรมานอีก800ด่าน แต่ละด่านมีเครื่องทรมานนับไม่ถ้วน วิญญาณบางดวงอาจตกนรกทั้ง8ขุมเลยก็มี โดยเฉพาะคนที่ทำกรรมชั่วมหันต์หรือที่เราเรียกว่าอนันตริยกรรม ซึ่งเป็นกรรมหนักมีอยู่5อย่าง คือ 1. ฆ่าพ่อ 2. ฆ่าแม่ 3. ฆ่าพระอรหันต์ 4. ยุยงสงฆ์ให้แตกแยก และ 5. ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงขั้นห่อพระโลหิต หลังจากที่คนเราตายประมาณ 1-2 วัน ปกติแล้วเขาจะไม่รู้ตัวเอง ตาย7วันให้หลัง เขาจึงรู้ว่าตัวเองตายแล้ว วิญญาณจะถูกกักบริเวณไว้ 49 วัน เพื่อรอพิจารณาคดี ในระหว่างนั้นผู้ตายก็กำลังรอบุญกุศลจากลูกหลานทางโลกที่กำลังง่วนอยู่กับงานศพ วิญญาณ เรามาดูปรากฏการณ์ 49 วัน ชีวิตหลังความตาย ขณะที่วิญญาณของผู้ตายออกจากร่าง ชีวิตหลังความตายก็เริ่มต้นเปิดฉากขึ้นในโลกที่ผู้ตายต้องเข้าไปเพียงลำพังเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถเอาติดตัวจากโลกมนุษย์นี้ไปได้ เว้นเสียแต่บาปกับบุญเท่านั้น 7 วันรอบแรก วิญญาณผู้ตายต้องเดินผ่านดงหมาป่า ซึ่งมีฝูงหมาป่าที่ดุร้าย เหมือนเสือขวางทาง เมื่อวิญญาณบาปไปถึงก็เกิดความหวาดกลัวไม่กล้าเดินต่อไป ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้น ก็กระโจนเข้าขย่ำขบกัดวิญญาณบาปจนเลือดท่วมตัว กรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนา ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึงดงหมาป่า ก็จะมีหมู่เทวทูตคอยพิทักษ์คุ้มครอง พวกหมาป่าได้แต่นิ่งเฉยไม่กล้าทำอะไร จึงผ่านไปได้โดยปลอดภัย 7 วันรอบที่2 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านประตูผี เจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่าน เมื่อเห็นเป็นวิญญาณบาปก็จะทุบตีอย่างไม่ปราณี และยังมีพวกเจ้ากรรมนายเวรพากันมาทวงหนี้เวลานั้น ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงด่านประตูผี ก็จะได้รับการต้อนรับและสามารถผ่านด่านนี้ไปได้อย่างปลอดภัย 7 วันรอบที่ 3 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงยมโลก ถ้าเป็นวิญญาณบาปก็จะถูกโซ่ตรวนไว้ และถูกบังคับนำไปอยู่ตรงหน้าหอกระจกส่องกรรม ยามมีชีวิตทำชั่วอะไร ภาพก็จะปรากฏขึ้นเองอย่างอัตโนมัติ เสร็จแล้วก็จะถูกคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษ ถึงวิญญาณบาปจะเริ่มสำนึกผิดตอนนี้ แต่ก็สายไปเสียแล้ว ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงก็จะได้รับการต้อนรับ มีเจ้าหน้าที่พาไปท่องเที่ยวนรกขุมต่างๆ และก็พาไปดูสภาพของบรรดาญาติพี่น้องที่ทำบาปกำลังรอการพิจารณาตัดสินความผิด 7 วันรอบที่ 4 เมื่อมาถึงด่านภูเขากระดาษเงินกระดาษทอง การจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้นั้นยากลำบากมาก กระดาษเหล่านี้ได้มาจากลูกหลานญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์ที่หลงงมงายเผาส่งไปให้ ทับถมกันจนกองเป็นภูเขาเหล่ากา ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว แม้ผู้ตายจะได้รับก็ไร้ประโยชน์ 7 วันรอบที่ 5 วิญญาณผู้ตายมาถึงหอดูบ้านเดิม ได้เห็นลูกหลาน คนในครอบครัวต่างไว้ทุกข์ด้วยความโศกเศร้าเสียใจกับการตายของตน ถึงตอนนี้จึงได้รู้ว่าตนเองตายไปแล้ว ไม่อาจกลับบ้านได้อีก ได้แต่เสียใจอาลัยอาวรณ์อยู่อย่างนั้น 7 วันรอบที่ 6 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านคุมบัญชี ยมบาลจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูบาปบุญที่ผู้ตายได้สร้างสมเอาไว้ตอนมีชีวิต หลังจากหักลบกันแล้ว ถ้าบุญมีมากกว่าบาปก็จะให้ไปเกิดยังสุคติภูมิ แต่ถ้าว่าถ้าบาปมีมากกว่าบุญก็จะส่งไปยังนรกภูมิ รับทุกขเวทนาต่อไป 7 วันรอบที่ 7 เมื่อวิญญาณผู้ตายไปถึงด่านตรวจสอบ ยมบาลก็จะสั่งให้เลขาตรวจสอบดูว่า ผู้ตายตอนมีชีวิตอยู่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ ถ้าได้ถือศีลกินเจละเว้นจากการฆ่าสัตว์ก็จักละหุโทษ ถ้ามัวหลงผิดฆ่าสัตว์เพื่อความสุขของปากท้อง ก็จะเพิ่มโทษเป็นเท่าตัว สิ่งที่เราควรตระหนักไว้คือเมื่อตอนเรายังมีชีวิตอยู่ อย่าได้ไปตระหนักถึงความตายเลย ตอนมีชีวิตอยู่มันทำความดีสร้างกุศลผลบุญไว้ให้มากๆ ต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ปล่อยวาง อย่ายึดติดกับทุกๆสิ่ง
ตายแล้วไปไหน ปัญหานี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่มนุษย์ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติใด หรือนับถือศาสนาอะไรก็ต้องการที่จะทราบ ว่าคนเรานั้นหลังจากที่สิ้นลมหายใจไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหน หรือทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงเพียงแค่นั้น อย่างที่บางศาสนาสอนเอาไว้ว่าตายแล้วสูญ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก บางศาสนาก็กล่าวว่าตายแล้วก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกในทันที แต่ในบางศาสนาก็สอนว่าตายแล้วก็ต้องไปชดใช้กรรมในภพภูมิอื่นๆ อีกต่อไปเรื่อยๆ อย่างเช่น ทำดีก็ได้ขึ้นสวรรค์ ทำชั่วก็ตกนรก ตรรกะง่ายๆ ที่หลายศาสนาได้อบรมสั่งสอนมนุษย์เอาไว้มาตั้งแต่อดีต จวบจนปัจจุบัน ความตายเป็นสิ่งที่มนุษย์และสัตว์จะต้องได้พบเจอ และเกิดขึ้นได้กับมนุษย์ทุกเพศทุกวัย ความตายเป็นสิ่งที่มนุษย์หลายคนไม่พึงปรารถนา เพราะความตายคือจุดสิ้นสุดแห่งชีวิตที่ได้เกิดมาครั้งหนึ่ง ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าความตายกันก่อน สัตว์ที่อยู่ในกามภูมิทั้งหลายนั้น ต่างก็พากันหวาดผวาถึงความตาย ไม่อยากจะให้เวลานั้นมาถึง แม้กระทั่งเทวดาบางเหล่าก็พากันหวาดหวั่นถึงความตาย สำหรับเทวดานั้นจะใช้คำว่าจุติแทนคำว่าตาย ก็คือจุติลงมาเกิดเป็นสัตว์อื่น นั่นแหละถึงเรียกว่าการตายจากความเป็นเทวดา อย่างไรก็ตาม ความตายไม่ใช่เป็นเรื่องอัปมงคลแต่อย่างไร เพราะอย่างไรเสียเราทุกคนก็ต้องเจอไม่ช้าก็เร็ว ถ้าหากเราทำความรู้จักและทำความเข้าใจกับมัน ความตายก็จะเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวอีกต่อไป ก่อนที่เราจะร่วมหาคำตอบไปด้วยกัน ตายแล้วไปไหน เราควรที่จะศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับความตายในทัศนคติของพระพุทธศาสนาเสียก่อนว่าเป็นเช่นไร แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปร่วมทำความเข้าใจด้วยกันเลย เรื่องของความตายที่ข้าพเจ้าจะได้เล่าในต่อไปนี้ ได้คัดลอกมาจากพระอภิธรรมมัทธสังคหะ ปริเฉทที่ 5 วิถีมุตตสังคหวิภาค ซึ่งมักมีคำถามอยู่เสมอว่า คนเราตายแล้วจะรู้สึกอะไร เห็นอะไร บางคนตายอย่างทุรนทุราย แต่บางคนกลับตายอย่างสงบ ซึ่งบางท่านเข้าใจผิดว่าคนที่มีอาการตายอย่างสงบ จะต้องไปเกิดในภพภูมิที่ดีแน่นอน ส่วนคนที่มีอาการใกล้ตายอย่างทุรนทุราย เขาต้องได้ไปเกิดในอบายภูมิแน่นอน ขอบอกให้ท่านผู้ฟังเลยครับว่า คนประเภทนั้นคิดผิด เพราะมันไม่แน่ไม่นอนเสมอไป สาเหตุที่ทำให้ความตายเกิดขึ้นแก่สัตว์นั้นมีอยู่4ประการ ศัพท์ทางภาษาบาลีเรียกว่า มรณุปติจตุกะ ตามในแห่งพระอภิธรรมมัทธสังคหบาลี มีในแสดงว่า อายุขเยนะ กัมมัคขเยนะ อุภยัคขเยนะ อุปเฉทกะกัมมุนา เจติจตุธา มรณุปตินามะ ขึ้นชื่อว่ามรณุปติ คือเหตุที่ทำให้ความตายปรากฏขึ้น นั้นมีอยู่4อย่าง คือ 1. อายุขยมรณะ ได้แก่ความตายเพราะสิ้นอายุไข มนุษย์หรือสัตว์ที่เกิดมาบนโลกนั้น ต่างก็มีอายุไขเป็นของของตน คำว่าอายุไขก็คือสิ่งที่เป็นการกำหนดขอบเขตแห่งการตั้งอยู่ของชีวิตของสัตว์นั่นเอง เราจะสังเกตได้จากมนุษย์บางคนก็มีอายุที่ยืนยาว บางคนเกินกว่า100 ปีก็มี แต่บางคนเกิดมาได้ไม่กี่นาทีก็สิ้นลมเสียชีวิตไปก็มี หนักไปกว่านั้น บางคนยังไม่ทันได้ลืมตามองโลกก็เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาก็มี ทั้งนี้อายุไขของมนุษย์ได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ใครหนอคือผู้กำหนด เทวดา มาร พรหม ยักษ์ พญายมราช หรือพระอินทร์ ที่กล่าวมาทั้งหมด หาได้เป็นผู้กำหนดอายุไขของมนุษย์ไม่ มนุษย์เองต่างหากที่กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง คนที่มีอายุยืนยาว ก็อาจเป็นเพราะในชาติปางก่อน ได้สั่งสมบุญบารมี ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนามามาก ส่วนมนุษย์ที่มีอายุสั้น ในชาติปางก่อน ก็อาจจะทำบุญมาน้อยนั่นเอง ดังนั้นมนุษย์บางคนที่ตายก่อนวัยอันควร ที่ไม่ใช่การตายโหง หรือตายด้วยอุบัติเหตุ เขาอาจจะตายเพราะหมดสิ้นอายุไขของเขาก็ได้ เพราะอายุไขของเขาอาจมีระยะเวลาเพียงเท่านั้น สำหรับอายุไขของพรหม ของเทวดา ต่างก็มีอายุขอบเขตตามภูมิของตน ที่ได้เกิดอยู่ ซึ่งก็อยู่ที่บุญวาสนาของตนอีกทีหนึ่ง แต่สำหรับมนุษย์ในชมพูทวีปนี้ กำหนดอายุไขได้ไม่ค่อยแน่นอน มีขึ้นขึ้นลงลง บางครั้งเวลาอายุไขขึ้น ก็ขึ้นสูงจนถึงอสงไขยปี แต่พอบางครั้งเมื่ออายุไขลดลง ก็ลงต่ำสุดเพียงแค่10 ปีก็มี ในสมัยพุทธกาล มนุษย์มีอายุไขได้100 ปีโดยประมาณ นับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว อายุไขของมนุษย์ ก็ลดน้อยถอยลงในอัตราส่วนประมาณ100 ปีต่อ1 ปี กล่าวคือเวลาล่วงไปแล้ว100 ปี อายุขัยของมนุษย์จะลดลงน้อยลง1 ปี จนปัจจุบันล่วงปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้าไปแล้ว 2,500 ปี มนุษย์จึงมีอายุขัยประมาณได้75 ปีในปัจจุบัน จึงแสดงว่า แม้สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ก็ยังมีอำนาจของกรรมอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ก็จริง แต่เมื่อครบอายุขัยแล้วก็จะต้องถึงแก่ความตาย ไปเป็นส่วนมากนั่นเอง แต่ท่านผู้อ่านอย่าเพิ่งตกใจ ว่าตนนั้นจะมีอายุอยู่ได้เพียงแค่ไม่เกิน75 ปี ผู้ที่จะมีอายุขัยเกินกว่ากำหนดไว้ก็มีอยู่บ้าง แต่ต้องอาศัยกรรมในอดีตที่มาส่งผล เช่น ในอดีตชาติเราอาจฆ่าหรือเบียดเบียนสัตว์ไว้ไม่มาก แถมเรายังประกอบกรรมดีอีก ในภพปัจจุบันคือการไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนสัตว์น้อยใหญ่ ทำบุญปล่อยสัตว์เป็นอภัยทาน มีการทำบุญให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาอยู่เป็นนิจ ตลอดจนดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของตนไว้อย่างดี เหตุเหล่านี้จะช่วยอุปถัมภ์ให้มีอายุอยู่นานได้เกินอายุขัยได้บ้าง ดังในปัจจุบันมีผู้ที่อายุยืนกว่า 75 ปีก็มีหลายคน 2. กรรมัคขยมรณะ ได้แก่การตายเพราะสิ้นกรรม อย่างแรกที่ได้กล่าวไปคือการตายเพราะสิ้นอายุขัยของแต่ละคน ซึ่งอาจจะสั้นบ้าง ยาวบ้าง ก็แล้วแต่บุญวาสนาบารมีของมนุษย์ แต่สำหรับข้อที่สองนี้ถือว่าไม่แตกต่างอะไรกันมาก กรรมัคขยมรณะกล่าวคือ ความตายเกิดขึ้นเพราะสิ้นกรรม กรรมในที่นี้หมายรวมเอาทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว และปัจจุบันชาติที่ได้สร้างมา แท้จริงแล้วนั้น กรรมนี่เองที่เป็นผู้กำหนดความตายของมนุษย์เอาไว้ และทำไมกรรมถึงมีอำนาจปานนั้น ก็เพราะว่ากรรมนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองกับตน ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว เป็นบุญหรือเป็นบาป มนุษย์ก็จะต้องได้รับผลอำนาจแห่งกรรมนั้น กฎหมายยังมีช่องโหว่ให้คนที่ทำไม่ดีรอดพ้นจากอาญาได้ แต่กฎแห่งกรรมนี้หาได้มีมนุษย์ผู้ใดที่จะหนีรอดพ้นไปได้สักรายเดียว แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระอรหันตสาวกที่บรรลุธรรมชั้นสูงถึงขั้นพระอรหันต์แล้วก็ยังไม่อาจหลีกเลี่ยงกฎแห่งกรรมได้ ฉะนั้นกฎแห่งกรรมจึงเป็นสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดแล้ว กรรมที่จะมาส่งผลต่อความเป็นความตายของมนุษย์นี้มีอยู่สองอย่าง ได้แก่ชนกกรรม คือกรรมที่มีหน้าที่ส่งผลให้ปฏิสนธิ หรือการกำเนิดของสัตว์ปรากฏขึ้นในภพนั้นๆและอุปถัมภกกรรม คือกรรมที่มีหน้าที่ช่วยอุดหนุนค้ำชูให้รูปนามหรือร่างกายและดวงจิตที่เกิดจากชนกกรรมอย่างแรก ให้ตั้งอยู่ได้ในภพนั้นๆได้ซึ่งอาจจะมีอายุสั้นบ้างยาวบ้าง ก็อยู่ที่กรรมประเภทนี้นี่เอง การสิ้นสุดลงของอำนาจแห่งกรรมทั้งสองนี่แหละชื่อว่ากรรมมัคขยมรณะ ผู้ที่เกิดมาโดยอำนาจแห่งกรรมทั้งสองนี้ให้ตั้งอยู่ได้เพียง1 เดือนบ้าง1 ปีบ้าง5 ปีบ้างและ10 ปีบ้างเหล่านี้เป็นต้น กล่าวคือมีอายุไขไม่ครบกำหนดเนื้อจากมาเสียชีวิตเพราะอำนาจแห่งกรรมเก่าที่ตนได้สร้างมานั้นหมดลงเสียก่อน ที่อายุไขจะครบกำหนดนั่นเอง เป็นเหตุให้ต้องตายลงโดยเร็ว ดังกล่าวข้างต้น ย่อมแสดงว่าเป็นการตายด้วยความสิ้นสุดแห่งอำนาจของกรรมเก่า เรียกว่ากรรมมัคขยมรณะ การตายเพราะสิ้นอำนาจกรรมนี้บางทีก็เรียกว่า ปัญญักขยมรณะหมายความว่าตายเพราะสิ้นบุญหรือหมดบุญ ซึ่งใช้เรียกในความตายของเทวดาและพรหม ฉะนั้นปุญญักขยมรณะก็หมายถึงกรรมัคขยมรณะนั่นเอง 3. อุภยัคขยมรณะ ได้แก่ตายเพราะสิ้นทั้งอายุและสิ้นกรรม การตายเพราะสิ้นทั้งอายุและสิ้นทั้งกรรมนี้คล้ายคลึงกับข้อที่สอง แต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่า ผู้ตายนั้นมีอายุยืนอยู่ได้จนกระทั่งครบอายุไข และอำนาจของบุญกุศลบารมี อกุศลชนกกรรมก็หมดลงพร้อมกันพอดิบพอดี แต่ข้อที่สองนั้นเป็นการตายเพราะสิ้นกรรมเพียงอย่างเดียว คือตายแบบอายุไขยังไม่ทันครบกำหนด ยกตัวอย่างการตายประเภทที่สามนี้เช่น นายกมีอายุไข70 ปี พอนายกอายุครบ70 ปีบริบูรณ์ก็ต้องตายลงทันที ไม่มีการตายก่อนกำหนดอายุไข เนื่องจากอำนาจแห่งกุศลชนกกรรมยังไม่หมด ไปหมดเอาตอนอายุ70 ปีพอดีซึ่งเท่ากับอายุของนายกพอดี หรือสัตว์เดรัจฉานก็เช่นเดียวกัน เพราะอะไรสัตว์บางชนิดถึงมีอายุยืนเช่น เต่า มีอายุไข250 ปี ปลาคาร์ฟโคอิ มีอายุไข220 ปี วาฬโบเฮด มีอายุไข210 ปี ช้างอายุไขเฉลี่ย60 ปี แต่สัตว์บางชนิดกลับมีอายุไขสั้น เช่นสุนัขมีกำหนดอายุประมาณ 10-12 ปี กระต่าย มีอายุไขเฉลี่ยประมาณ 5 ปี แมลงวันและผึ้งงานมีอายุไขเฉลี่ยประมาณ 4 สัปดาห์ กล่าวได้ว่าการตายของสัตว์ทั้งหลายที่กล่าวถึงและนอกเหนือจากนี้เป็นอุพยัคฆยมรณะ อันหนึ่ง เหมือนดังการเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายก็กล่าวได้ว่าเป็นอุพยัคฆยมรณะเช่นกันเพราะต้องอยู่ถึงกำหนดอายุไข ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถที่จะทำอันตรายให้ตายก่อนอายุไขได้พระองค์ท่านจึงเป็นผู้อยู่จนสิ้นกรรมนั่นเอง 4. อุปเฉทกะมรณะได้แก่ตายเพราะกรรมเข้าไปตัดรอน การตายแบบอุปเฉทกะมรณะนี้เป็นการตายที่แตกต่างจากทั้ง3ข้อที่ได้กล่าวมา คือจะเป็นการตายโดยกรรมเก่าเข้าไปตัดรอนให้ถึงแก่ชีวิตก่อนวัยอันควร หรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าตายโหงนั่นเอง ได้แก่การตายเพราะประสบอุบัติเหตุตายแบบฉับพลัน ตายเพราะความหิวกระหายตายเพราะถูกไฟไหม้ ตายเพราะถูกวางยา ตายเพราะถูกอาวุธ ตลอดจนถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเข้ามาเบียดเบียนให้ถึงแก่ความตาย เป็นการตายที่ยังไม่ทันสิ้นทั้งอายุไข และสิ้นทั้งชนกกรรมของตน แต่ด้วยอำนาจของอกุศลกรรมหรือกุศลกรรมที่ได้ทำแล้วในชาติปางก่อน หรือในชาตินี้เข้ามาตัดรอนให้ตายลงเสียก่อน ในสมัยที่ยังไม่ถึงเวลาและวาระเช่น นายสมบัติ มีอายุไขและชนกกรรมสามารถมีอายุอยู่ได้62ปี แต่ว่านายสมบัติมาถูกรถชนตายเสียก่อนอายุตอน50ปี เพราะอกุศลกรรมในอดีตส่งผล ซึ่งนายสมบัติ อาจจะขับรถชนคนอื่นตายโดยเจตนาในชาติก่อน ชาตินี้จึงมาตายด้วยวิธีเดียวกัน ไม่เพียงเท่านั้นนายสมบัติไม่ว่าจะเกิดใหม่ในชาติไหนก็ต้องตายด้วยวิธีถูกรถชนตายแบบนี้อีกแสนชาติ การตายของนายสมบัติเรียกอีกแบบว่าอากาละมรณะ คือการตายที่ยังไม่ถึงเวลาที่ควรจะตาย หากจะตายลงด้วยอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ย่อมต้องตายเพราะกรรมเก่าในอดีตอย่างแน่นอน ละเว้นจากอดีตกรรมเสียไม่ได้ หมายความว่าจะต้องมีเหตุอดีตเป็นผู้อุดหนุน และมีเหตุปัจจุบันเป็นผู้จัดการ ดังในสังยุตตบาลีที่รับรองว่า อิทะมหาราชะโยปุเพปเร ชิคัจฉายะมาเรติ โสภหูนิ วัสสะสตัสสหัสสานิ ชิคัจฉายะ ปีลิโต ฉาโต ชิคัจฉาเยวะ มรติทหโรปิ มัชชิโมปิ มหัลลโกปิ ดูกรมหาราชา ในโลกนี้ผู้ใดทำให้คนอื่นตายลงด้วยการอดข้าว ผู้นั้นแม้ยังอยู่ในวัยเด็กก็ตาม วัยหนุ่มสาวก็ตาม วัยชราก็ตาม ย่อมได้รับการเบียดเบียนด้วยการอดข้าวและตายลงด้วยความหิวข้าวนั่นเอง เป็นดังนี้ตลอดแสนชาติ เพราะกรรมที่มีเจตนาขับรถชนคนอื่นตายนั่นเอง สรุปเหตุแห่งการตายทั้งสี่อย่างที่ได้กล่าวมานี้ ถ้าตายโดยอายุขยะมรณะ กัมมัคขยะมรณะ อุภยขยะมรณะทั้งสามอย่างนี้ เรียกว่ากาละมรณะ คือเป็นการตายแบบชนิดที่ว่า ถึงเวลาแล้ว หรือหมดเวรหมดกรรมแล้ว ส่วนผู้ที่ตายโดยอุปัชเฉทกะมรณะ เรียกว่าอากาละมรณะ คือเป็นการตายที่ยังไม่ถึงเวลา หรือการตายโหง ตายก่อนอายุขัยอันควร พระพุทธเจ้าท่านอุปมาความตายของสัตว์ทั้งหลายด้วยเหตุสี่อย่างดังกล่าวแล้ว เหมือนดังดวงประทีปที่จุดตามไว้ การตายของสัตว์ย่อมอาศัยเหตุปัจจัยในการตายสี่อย่างชั้นใด ดวงประทีปย่อมดับลงด้วยอาศัยเหตุปัจจัยสี่อย่างฉันนั้น อย่างใดอย่างหนึ่ง คือไฟดับด้วยไส้หมด ดับด้วยน้ำมันหมด ดับด้วยไส้และน้ำมันทั้งสองหมด และดับลงด้วยถูกลมพัด หรือถูกเป่าให้ดับ ความดับของดวงประทีปที่กล่าวมานี้ เหมือนกับความดับหรือความหมดไปของชีวิต คือความตายที่สิ้นสุดลงในภพหนึ่งๆ ผู้ที่สิ้นชีวิตลงโดยหมดอายุขัย ก็เหมือนดังดวงประทีปที่ดับลงเนื่องจากไส้ตะเกียงหมด แต่น้ำมันยังมีอยู่ เปรียบได้กับการตายในแบบแรก คืออายุขยมรณะ ได้แก่ตายเพราะสิ้นอายุขัย หากแสงไฟจากตะเกียงดับลง เพราะน้ำมันหมด แต่ไส้ยังมีอยู่ เปรียบได้กับการตายในแบบที่สอง คือกรรมัคขยมรณะ ได้แก่ตายเพราะสิ้นกรรม หากผู้ที่สิ้นชีวิตลงโดยหมดทั้งอายุขัยและกรรม ก็เหมือนดั่งดวงประทีปจากตะเกียงนั้นดับลง เพราะไส้และน้ำมันหมดทั้งสองอย่างพร้อมกัน เปรียบได้กับการตายในแบบที่สาม คืออุภยัคขยมรณะ ได้แก่ตายเพราะสิ้นทั้งอายุขัยและสิ้นกรรม ผู้ที่สิ้นชีวิตลงโดยประสบอุบัติเหตุต่างๆ ก็เหมือนดังแสงไฟจากตะเกียงนั้นดับลง เพราะอาจถูกลมพัด หรือถูกใครมาเป่าให้ดับ ในขณะที่ไส้และน้ำมันยังมีอยู่ แบบนี้เปรียบได้กับการตายในแบบที่สี่ คืออุปัชเฉทกะมรณะ ได้แก่ตายเพราะกรรมเข้าไปตัดรอน อันหนึ่ง สัตว์ทั้งหลายที่มีสุขภาพสมบูรณ์ดี แถมยังมีอายุยืนอีกนั้น จะอาศัยแต่อดีตกรรมอย่างเดียวเห็นจะไม่ได้ จำเป็นต้องมีการบำรุงรักษาร่างกายด้วยการหมั่นออกกำลังกาย รับประทานอาหารอย่างระมัดระวัง และบำรุงรักษาร่างกายด้วยยา พร้อมกับบริหารจิตด้วยกรรมฐานต่างๆ อันเป็นโอสถทิพย์เป็นไปอย่างสม่ำเสมอนั้น จึงจะทำให้สุขภาพดีทั้งกายและใจ ทำให้ผู้นั้นมีอายุยืนยาวตลอดอายุไขได้ ฉะนั้นความตายของคนที่ยังไม่ถึงซึ่งอายุไขนั้น เพราะบางคนไม่มีการบำรุงรักษาร่างกายของตนเอง ใช้ชีวิตอย่างประมาท มัวปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมด้วยอำนาจกิเลสฝ่ายต่ำต่างๆ คือความโลภ ความโกรธ และความหลงเห็นผิด ไม่รู้ไม่เข้าใจ หรือคิดไม่ถึงบ้าง ทำให้คนทั้งหลายในปัจจุบันต้องตายลงเป็นส่วนมากในวัยเพียง 50 ถึง 60 ปี ที่เล่ามานี้มีจุดประสงค์ก็เพื่อจะให้ท่านผู้ฟัง ได้ศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความตายเป็นอันดับต้นเสียก่อน สิ่งที่ข้าพเจ้าเล่ามานี้ คือการอิงเอาหลักเกณฑ์พระพุทธศาสนา ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องถึงเวลาที่ตอบแล้วว่าคนเราเมื่อตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหน คำตอบก็คือย่อมมีคติการไป คือการไปปฏิสนธิยังภพภูมิต่างๆ ทั้งสุคติภูมิ ทุคติภูมิ ตามกรรมของตนที่ได้กระทำ และถ้าหากใครที่สามารถบรรลุมรรคผลจนถึงขั้นอรหันตผล อย่างพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า ตลอดจนถึงพระอรหันตขีณาสพทั้งหลาย ที่กระทำความเพียรจนถึงที่สุดแห่งทุกข์ เมื่อหมดอายุไขก็เข้าสู่พระนิพพาน แล้วจึงถือว่าศูนย์ เพราะพระนิพพานคือความว่างเปล่า จะไม่กลับมาเกิดในภพภูมิต่างๆ อีกต่อไป